Yeah, yeah. ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่สนสนใจเท่าไรเด็กบ้าที่ไหนทำไมชอบมากวนใจวุ่นวายด้วยจังบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาทำหน้าตาอย่างนั้น แล้วยังชอบโทรมากวนโมโหทุกวันจนเพิ่งมารู้ตัวว่าเริ่มมองหาเวลาที่ไม่ได้เจอ Oh no เพื่อนก็บอกพี่เสียอาการหยุดยิ้มเพราะมันประหารหัวใจพี่ไปตั้งกี่ครั้งพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงอยู่ทุกวัน Oh baby you're my special one ก็หนูสำคัญที่สุดเลย รู้ใช่ไหมว่าหนูสำคัญที่สุดเลยแต่อันที่จริงพี่คิดถึงหนูไม่หยุดเลยแต่ว่าหนูก็อย่าเพิ่งทำเป็นเฉยไอ้เรื่องที่มันไม่ดีทำสักทีก็ไม่เคยไอ้คนน่ารักน่ะให้เป็นเธอได้ไหมและถ้าคิดถึงแล้วพี่จะโทรได้ไหมก็มีแต่คนที่ทำให้คิดไปไกลแต่ก็ยังไม่เจอเลยคนที่บอกว่ารักพี่ด้วยหัวใจ แต่พี่ก็คิดไปไกลเลยเธอ Oh no ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากขอหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่สุดจะหยุดตัวเองยังไงก็ไม่ไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้ยังไงก็นอนไม่หลับช่วยบอกรักสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาอย่าให้ทรมานคิดถึงอยู่ทุกวัน Oh baby you're my special one เพราะหนูสำคัญที่สุดเลย Oh no no no.
เพราะหนูสำคัญที่สุดเลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ one oke Yeah และนี่นะครับก็เป็นรายการใหม่นะครับผมจาก One Connection ครับผมอ่าแล้วก็นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนนะครับจะได้มาฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินของช่องวันกันนะฮะ ก็ผมนะครับบูมสหรัฐนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมเนี่ยเอาเพลงเพราะๆมาฝากทุกคนนะครับ มีชื่อเพลงว่าพี่ชอบหนูที่สุดเลยอ่ะเหตุผลที่เลือกเพลงนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือพี่ชอบหนูที่สุดเลยครับ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับคืออย่างนี้คืออย่างนี้ครับ <coughs> ผมผมชอบเพลงนี้อยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยจะเอียนเวลาผมแบบแกล้งพูดว่าแบบหนูคะหนูขาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากร้องเพลงที่มันมีคำว่าหนูบ้างครับ และเพลงต่อไปนี้ที่ผมจะมาร้องนะครับ ชื่อเพลงว่าแค่ไหนแค่นั้นนะครับ เพลงนี้เป็นของวง Bus ไฟว์ นะครับอ่าแล้วก็บอกเลยว่าเพลงนี้นางเอก เอ็ม วี ของเขานะครับ ก็เป็นนักแสดงที่อยู่ในช่องวันด้วยนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมายืนร้องเพลงแบบนี้ตรงนี้นะครับผมนี่เพราะเขาเป็นคนไม่ร้องเพลงนะครับคือที่มหาลัยเนี่ยแบบยิ่งถ้าใครให้แบบร้องเพลงหรืออะไรเนี่ยจะแบบโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา รอรอมาที่นี่ครับ
ทำไมทำไมทำไมดูรู้
เพราะว่าเพราะเรียนที่เดียวกันเรียนที่เดียวกัน เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าทุกคนไปรอฟังนะครับอ่า อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งหวัง อย่าเพิ่งฝันถึงวัน ของเรา อย่าเพิ่งห่วงเธอบอกฉัน อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ อย่ารีบร้อน อย่าวุ่นวายอยู่ด้วยกันเป็นความสบายของเธอ อย่าเรียกร้องให้มาเจอ ก็ช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีเวลา ยิ่งฉันพยายามสักเท่าไรก็ดูเหมือนว่ายิ่งไกลขึ้นทุกที Oh no เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดีในตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจ เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลแค่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม no matter what no matter what no matter what oh ดูไม่มีความหมายสิ่งที่ฉันได้ทำให้ไปบอกกันทุกทีให้รอแต่ก็เหมือนว่ามันยิ่งไกลคิดเองว่าฉันสำคัญทั้งที่แค่อยู่ไปวันๆแล้วนี้ทำไงอีกฮะ But I still believe in her ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ Yeah Do you miss me like I need you ก็รอเธอขอมาอาจจะแค่ในบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีอยากจะมองตาและบอกว่าเธอน่ะแสนดี yeah ก็ทำได้แค่ทักทายไป อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไง ไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม Let's make it done ทั้งทั้งที่รู้เจ็บเป็นประจำแต่ใจมันยังไม่ปิดเหมือนเป็นโรคจิตชอบโดนกระทำเธอให้แค่ friend ทำเหมือนไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวันสุดท้ายก็พังอีกอยากจะลงไปเล่นอีกเพราะจะเป็นคนโง่ที่มันไร้สติรู้ทั้งรู้แต่ก็เดินทางที่ผิดให้ชีวิตคนฉันหมดทั้งใจถึงจะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มาแค่ไหนไปแค่คนสนิทส่วนในใจที่เปิดมันก็ยังไม่ปิดอยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายจบยังไงฉันไม่อยากเห็นเธอจากไปอะ เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกๆวันฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลแค่ยังได้มีเธอข้างกายใจฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม no matter what no matter what no matter what Ooh.
No matter what, no matter what, no matter what จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม จบไปแล้วนะครับกับอีกเพลงหนึ่งนะครับแค่ไหนแค่นั้นของ Bus ไฟว์ ครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะยากครับแล้วก็เนื้อเนื้อเพลงเยอะมากครับมันคือสีสันของชีวิตครับเพราะว่าเพลงเวลาร้องมันก็สนุกครับแต่มันจะไม่สนุกตอนลืมเนื้อครับ ครับผมนะก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับผมไปติดตามผลงานเพลงของผมได้นะครับพิมพ์ว่าบูมสหรัฐนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มหรือทุกๆสตรีมมิ่งนะครับก็จะเจอเพลงของผมที่ผุดขึ้นมานะครับก็ฝากทุกคนไปจิ้มฟังกันได้นะครับแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับผมพี่ๆนักดนตรีนะครับก็คือวงของพี่ต้องนะครับผมนี่ครับจากรายการ Soundcheck นะฮะขอบคุณพี่มือกลองนี่ฮะพี่มือคีย์บอร์ดพี่มือกีตาร์พี่มือเบสนะครับผมนี่ฮะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากรายการ one oke ด้วยนะครับทางช่อง YouTube ของ One Connection นะครับก็จบไปแล้วสองเพลงนะครับผมเพลงต่อไปจะเป็นเพลงของตัวเองบ้างนะครับถ้าใครเคยฟังก็อยากร้องตามที่บ้านก็ร้องได้นะครับผม Yeah. ถ้าในวันนี้เธอยังสงสัยกับความในใจที่ฉันมีให้เธอถ้าในบางครั้งมันยังไม่เจอกับคำตอบนั้น ฉันเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรกับความในใจที่ฉันมีมานานสิ่งเดียวที่รู้เมื่อใดที่เธอต้องการเธอจะมีฉันเสมอฉันไม่มีคาถามีแต่ความรักที่ธรรมดาได้แค่ภาวนาให้เธอเข้าใจ รอสักวันเธอรู้ว่าฉันมันรักแต่เธอเท่านั้นรักฉันไม่เคยให้ใคร เธอพอจะเห็นเห็นบ้างไหมว่ามีใครที่รักเธอรักเธอไม่ว่าจะนานแค่ไหน แม้มองไม่เจอด้วยตาอยากให้มองด้วยหัวใจแล้วเธอก็คงจะพอรู้ใจ อยากให้เธอเห็นเห็นสักครั้งแค่มีฉันในสายตาหันมามองกันสักนิดได้ไหม ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและเธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา Oh, no, no, no. ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครเราก็รักฝังใจรักเธอไปแล้วตั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ ฉันไม่มีวันเป็นของ ใคร เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานว่าให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ โอ้เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานว่าให้ฉันรักเธอตลอดไป เพราะฉันไม่เคย เปลี่ยนใจ โอ้เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ